เปิดบ้านทรายเจริญปุระ ความลับ ยี่สิบ ปี บอกใครไม่ได้ปิดบังมานาน ยี่สิบ กว่าปี เปิดบ้านทรายเจริญปุระ เปิดความลับนักร้องดังไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ทรายเจริญปุระเผยความลับที่บอกเลยว่าหลายคนได้รู้แล้วต้องร้องว้าวแน่นอน เรียกได้ว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น จากกรณีเพจ Facebook Sense of Film ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวโดยระบุว่า รู้หรือไม่บังโตหรือพี่โตซิลลี่ฟูลเป็นคนแต่งให้ทรายเจริญปุระในอัลบั้มดีไซน์ และใช้นามแฝงว่าทัก โดยเพลงนั้นมีชื่อว่าอย่างนี้อย่างนั้น ปกติแล้วบังโตไม่ชอบเขียนเพลงให้ใคร เพราะมักจะแต่งเพลงจากเรื่องส่วนตัวของตัวเอง หลายๆคนอาจรับรู้จากเพลงรักด้วยน้ำตาที่แต่งให้โจจิรายุทธในอัลบั้มโจก้องสดุดีที่ฮิตและโด่งดัง เนื่องจากทั้งคู่มีโอกาสได้รู้จักกันในฐานะศิลปินของค่ายแกรมมี่ แถมมีโอกาสได้ถ่ายแบบลงปกนิตยสารเล่มหนึ่ง อย่างนี้อย่างนั้นคือเพลงสุดท้ายของอัลบั้มเดี่ยวของคุณทรายที่มาทำเสร็จในช่วงโค้งสุดท้าย เพราะตอนนั้นโปรดิวเซอร์กำลังหาเพลงเพื่อจบอัลบั้ม และบังโตก็มาเขียนเพลงนี้ให้ และใช้นามแฝงว่าทัก ทรายเข้าห้องอัดเสียงเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย ใช้เสียงแตกต่างจากเพลงอื่นในอัลบั้มด้วย และมีกลิ่นของฮาร์ดคอร์เล็กๆที่เข้ามาเพิ่มสีสัน คุณทรายพูดถึงเพลงนั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล่าสุดทรายเจริญปุระได้โพสต์ผ่าน Facebook ไอ ที Review โดยระบุว่า ความลับอีกเรื่องหนึ่งในชีวิต ฮ่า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  ตอนรู้ว่าพี่โตจะแต่งให้คือกรี๊ดมาก กรี๊ดแบบโอ๊ยจริงหรอจริงหรอ ชอบมาก ซื้อตั้งแต่มินิอัลบั้มของซิลลี่ฟูล แต่แกมาแต่งให้ก็บอกใครไม่ได้ แต่เอาขึ้นโชว์โดยตลอด แบบว่ารักเอง ทรายเจริญปุระถูกจัดให้เป็นนักแสดงฝีมือยอดเยี่ยมอันดับต้นๆอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิง ซึ่งมีผลงานที่แฟนๆให้การยอมรับในการแสดงของเธอหลายสิบชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นก็มีบทบาทที่แตกต่างกันไป หลายๆคนเติบโตมาพร้อมกับเธอ ตั้งแต่ทรายเริ่มเข้าวงการตอนอายุ สิบสี่ ปี จนตอนนี้ทรายอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังคงยืนอยู่ในวงการบันเทิงเสมอมา กาลเวลาไม่สามารถกลืนทรายเจริญปุระให้หายไปได้ ในวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเธอในรอบหลายปี ก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตชีวิต และเล่าถึงเรื่องวันๆของเธอคนนี้ ว่ากว่าจะมาเป็นนักแสดงที่ทุกคนยอมรับในฝีมือ ทรายต้องผ่านการถูกวิจารณ์มาไม่น้อยเช่นกัน ประสบการณ์สูงแต่ไม่กดดันตนเอง เราเริ่มต้นบทสนทนาด้วยการพูดคุยถึงเรื่องการทำงานของทรายที่ต้องยอมรับว่าทรายทำงานในวงการมามากกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้มีชั่วโมงการบินที่สูงมาก ทรายมีความกดดันในเรื่องของการทำงานบ้างหรือไม่ ซึ่งทรายเจริญปุระหัวเราะก่อนจะบอกกับเราว่า